เนี่ยทำไปเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งขี้เกียจทั้งขี้ค้านไปไปมามามีแต่ของปลอมขึ้นมาเต็มค่ะเนี่ย เข้าใจไหมของปลอมอ่ะ กิเลสมันทับถมขึ้นมามากมายกว่าเดิม มันไม่ใช่ กิเลสหายไปมันเพิ่มขึ้น เนี่ย สติปัญญาของเราไม่ทันมันมันไม่รวดเร็ว ไม่คมไม่กล้าเลย มีแต่กิเลสเข้ามาของปลอมเต็มเก่าดีนะเออจะอยู่ยิ่งบวชมาหลายๆปีเนี่ยกิเลสมันยิ่งทับถมจิตใจมากมาย เพราะเอาออกไม่เป็นไงหาเอาแต่ของสกปรกมาใส่เจ้าของ อืมยิ่งบวชไปนานๆยิ่งเอามาทับถมเจ้าของเขาเนี่ย โอ้ โม้เนี่ยโม้ต่างหากนะโอ้โห ได้แล้วสามสิบพรรษา ได้แล้วสี่สิบพรรษา เออ เราไปมองดูที่นั่งเขาเนี่ยนะโอ้ยกูจะนั่งตรงไหนดีเนี่ยเพราะกูพรรษากูมากกูหนักพรรษา <laughs> เฮ้ย โอ้ยกูหนักพรรษากูไม่มีที่นั่ง เอาไม่ใช่แม่พูดเล่นนะแม่พูดเล่นไม่เป็นนะมันเห็นจริงๆนะไอ้กูหนักพรรษาเนี่ย เพราะพรรษากูมากกูจะนั่งตรงไหนกูไม่มีที่นั่ง เออ โธ่ มันมีแต่อย่างนี้ไม่ใช่เรื่องของกิเลสอันหลายๆพรรษานี่แหละมันมากมายอ่ะไม่มีที่นั่งที่อยู่ที่จะไป เพราะพรรษากูมาก นั่งตรงไหนกูก็นั่งไม่ได้เพราะพรรษากูมาก <laughs> โอ้มันสงสารมากเลยแม่มองดูเอ๊ะอียายคนนี้นี่มันยังไงอ่ะจะนั่งตรงไหนเขาบอกว่าเนี่ยพรรษามันสี่สิบกว่าแล้วนะ <laughs> เออฟาด <laughs> ไม่มีที่นั่งเลยจริงๆยายคนนี้ <laughs> แม่ชีนี่แหละที่แม่พูดอยู่เดี๋ยวนี้ มันไม่ใช่พูดเล่นนะ มัน